ก่อนที่ท่านผู้ชมจะไปรับชมคลิปวิดีโอของผมนะครับ ผมรบกวนท่านผู้ชมนิดนึงนะครับกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมและไปดูกันเลยครับ เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้นะครับก็อยู่กับผมนะครับในรายการ Red Enderman TV กันอีกแล้วนะครับผม แล้วก็จะมาเล่นเซิร์ฟพัฒนาของเรากันต่อนะครับ เดี๋ยวเราไม่ได้ลงถ้ำมานานแล้วเราจะไปลงถ้ำกันนะครับผม ถึงง่ายๆก็เรียกว่าลงเหมืองอะไรแหละ โอเคลงอย่างรวดเร็ว ถ้ำก็ไม่ได้ลงมาหลาย part แล้วนะครับผม แต่ถ้าเรียกเป็นวันใน Minecraft ก็หลายวันเลยนะครับผม ถ้าเรียกเป็นวันใน Minecraft นะผมว่าคงจะเข้าใจกันนะครับผม โอเคมาถึงแล้ว ถ้ำที่แสนสวยของฉันฉันไม่ได้มาเจอนายมานานแล้ว ชิบหายแล้วไม่ได้เอาของมา หนีแป๊บ ไหนๆก็มาแล้วไปหาของกันดีกว่า เดี๋ยว ต้องไปทางนู้นนะครับผม นั่นแหละทางนี้แหละ เอาไม่ใช่ทางนี้เว้ย อีกทางหนึ่ง ทางนี้แหละ ของเต็มนะครับไม่รู้จะใส่อะไร <laughs> โอเคไปกัน นี้เราจะมาทำอะไรเราก็ไม่รู้นะครับผม สำหรับวันนี้ผมคาดหมายไว้แล้วล่ะว่าผมจะมาทำอะไรครับ ผมจะมาตกแต่งบ้านทุกบ้านเลยนะครับผมให้มันสวยงามขึ้นนะครับผม บ้านไหนที่ผมคิดว่ามันโอเคแล้วก็ ก็จะไม่ตกแต่งนะคะผมมา ให้มันสวยงามอยู่เหมือนเดิมนะคะผมอ่ะ โอ้ยรำคาญตรงนี้แล้ว เห็นมานานหน้าหมันไส้ ไปไป ปึ๊บ วางโอเค ปึ๊บ อ่ะปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้ด้วย อ้าวชิบหายแล้ว ไม่มีเคียว ไม่มีเคียว เอาไงดีวะไม่มีเคียว เดี๋ยวเผื่อจะมีเคียวไปหาเคียวแป๊บ อ่ะมีอยู่ อันนี้ไม่ใช่ของผมนะของ YouTube Fanpage Channel นะคะผม ผมไม่เข้าใจทำไมเขาต้องตั้งชื่อว่า YouTube Fanpage Channel สงสัยเขาโง่มั้ง ตั้งชื่อว่า YouTube Fanpage Channel อะไรวะผมไม่เข้าใจ โอ้ย โอเค อ๋อตรงนี้ก็มีเคียวเนี่ย โอ้ยแม่ครับ โอเคไปตกแต่งต่อเลยนะครับ เดี๋ยวไปหาดินกัน เราจะขุดดินมาเพื่อไปทำคอกเลี้ยงสัตว์นะครับผมในบ้าน ผมก็ไม่ได้ค่อยเลี้ยงสัตว์ด้วยเสีย ได้ดินมา42โอเคเสร็จ แล้วก็กระโดดแล้วก็วางตรงนี้นะคะผม เดี๋ยวไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่มาก ไม่ใหญ่ถึงขั้นหนึ่งสองสามสี่ บล็อกที่ห้า อุปวาง สี่ เดี๋ยวตรงนี้ก็ต้องเป็นตรงนี้สินะ โอเคช่างต่อ ยังไง ใช้ได้นะครับผม ต้องบอกเลยว่าใช้ได้นะครับผมใช้ได้ใช้ได้ ผลงานก็ออกมาดี เยี่ยมนะครับผม ชิบหายแล้วทุบทำไมวะ ไม่เป็นไรเก็บผลผลิตก็ยังดีอะ เก็บผลที่ผลิตที่ไม่จำเป็นโอเค เซต ที่เหลือก็แค่ไปจูง เชือกของมันครับ เดี๋ยวรอตอนเช้าก่อน ค่อยๆนอนค่อยๆนอนโอเคตื่นมาแล้ว ตัวที่เราจะเลี้ยงตัวแรกเลยนะครับผมก็คือแกะนะครับผมไม่แน่อาจจะเป็นหมูได้นะ เดี๋ยวนะ ไม่แน่อาจจะเป็นม้าหรือวัวก็ได้นะครับผม เข้าไปหาในป่าเลย ไก่ไม่ชอบกินอะไรวะ ผมไม่รู้นะครับผม เท่าที่ผมรู้หมูชอบกินแครอทนะครับผม เอาเจอวัวแล้ว เอาวัวก่อนก็ได้ เข้ามา เข้ามา รางวัลสำหรับการเดิน ตรงนี้ก็ไม่ปลอดภัยซะด้วยสิ มานี่เลยมา โอเคครับ ยังตามมาอยู่นะครับผม รีบมา เร็ว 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 อย่าไปลากลูกแกะมา ลูกแกะก็อยู่ตรงนู้นนะครับ ผมเห็นแวบๆนะครับ ถ้ามองตรงนี้จะเห็นนะครับ ไป อ่ะ โตแล้วเหรอ มา มาเร็ว มาเร็ว เอา เอา ไม่มาล่ะ เออ นั่นแหละ เออ มา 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 เข้ามา เข้ามาในบ้านก่อน นี่ไงครับ เข้ามาเลยนะ เข้ามาเซ่ เดี๋ยวทุบของออกก่อน มา เข้ามา เออ ดี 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 โอเค เข้ามาแล้ว ปิดประตู ต่อไปก็ตานาย ไปดัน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  เข้ามา เข้ามา โอเค ดีมาก เสร็จ โอเค วันนี้เราคงตกแต่งได้แค่บ้านเดียวนะครับผม โอเคครับ เอาเป็นว่ายังไงคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย